เป็นต้นสายล้วอากาศเยอะมากแล้วก็โบกกาะก้อนหินเราจะไปนน้ำตอครับในน้ำตกบารวงค่ะน้ำตกบารวงนะครับค่ะไปดูว่าน้ำเยอะไหมไ่ดีบาเป็นสิบีนนะครับสำหรับผูผ่านทองไม่ใกล้เหมือนกันใช่ไหมใกล้ใกล้ใช่ไหมใกล้ใไม่ใช่ไม่ใกล้จะสวย ที่บัณฑิตจะพาเราไปที่ณอะไรนะอ่างจะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติอ่างนางลอยครับค่ะที่จะเป็นทางการอ๋ออ่างนางเอ่อใช้เวลาเดินกี่ชั่วโมงคะก็ประมาณ40นาทีถึง1ชั่วโมงครับอ๋อสี่สิบประมาณ1กิโลเมตร1กิโลเมตรค่ะค่ะได้เลยเดี๋ยวก็จะมีเดี๋ยวจะไปจะเป็นตู้มที่ทางเข้าแล้วก็จะพูดให้ฟังว่าสถานีมีกี่สถานีมีอะไรบ้างค่ะค่ะ ได้เลยค่ะขอขอบคุณที่ตาจักมากเส้นทางศึกษาธรรมชาตินางรอยค่ะอันนี้เป็นแผนที่ครับบอกว่าแต่ละสถานีนั้นมีความหมายอะไรยังไงบ้างค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันแต่สถานีคือความหมายสถานีให้ฟังว่านี่หมายถึงอะไรหมายถึงอะไรหมายถึงอะไรทั้งหมดมีทั้งหมดเอ็ดสถานีคี่สองสถานีขอโทษดี เมื่อก so so, right? uh ่อนมี13ทีนี้เราคิดไปนึงสถานีก็เลยเหลือ2สถานีครับที่1ชลโทก็คือต้นไผ่นั่นเองครับพืชอจะดับพุนป้องๆทั้งหมดนะี่คือพุ่งยิงดับพุนรับต้นข้าวก็ใช่อ้อยก็ใช่แต่ว่าหญ้ามันติดน้ำใช้ประโยชน์ได้ต้นไผ่ก็เป็นพุ่งยิงยากและหญ้าที่ไหนสูงเบบนนี้ไม่มีนะต้นไผ่ต้นไผ่ด้วยการใช้อายุของมันประมาณ100ปี พอถึงหนึ่งวัดดีหรือว่าไปถึงหนึ่งวัดดีแล้วตามเนี่ยมันจะออกอันนี้เป็นไผ่ลำเดียวคภาพดัดของจริงค่ะมันจะขึ้นมันจะเป็นกออย่างนี้นจะขึ้นต้นไผ่ต้นมันหนึ่งค่ะดูวยหนังจีนก็เห็นว่ากำลังเป็นไนรใช่ค่ะใช่ค่ะ,คะเป็นไผ่ค่ะทีน,น,นี้เราจะเลื่มขึ้นไปท,ทางขึ้น เกิดเองก็ได้ครับเ๋ยวถ้าเกิดว่าเกินเองเราจะไม่รู้เลยว่าความหมายแต่ละฐานมีน้ำชื่อมันมาจากไงแล้วมันเกิดแล้วมันจะตั้งชื่อนี้เพราะว่าอะไรค่ะค่ะมีเจ้าที่นำทางด้วยเราได้รู้โอ้ค่ะเี๋วระหว่างกาเองเนี่ย จะกลัวคนมากกว่าเขาจะทำอันตรายเราก็เมื่อเขาจวนตัวเขาไม่มีทางไปแล้วครับบริเวณนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นป่าที่เราปลูกขึ้นมาเองแต่ต้นไม้ต้นน้อยเนี่ยมันก็เกิดขึ้นกราเองต้นใหญ่ๆนี้คือต้นยูนาคือปลูกใช่ไหมพี่เัีเป็นป่านที่เกิดบริเวณนี้ก็จะมีหินปูนเห็ดปวกบางซินิดแล้วก็แล้วก็จะมีหดละโอกบ้าง าอองช่วงหน้าเหตดขมชาวบ้านจะขึ้นมาเยอะมากตังทีหลักร้อยแต่ว่าเราห้ามเอารถเข้ามาที่นี่เราจะให้จอดตรงนี้ป้อมยามนะชาวบ้านเดินเข้ามาเคือเราก็เข้าใจอ่ะปวิแล้วแล้วแต่ว่าพอหาได้นี่ต้องมีให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจไหมว่าเอาอะไรออกไปบ้างอ๋อไม่ครับเพราะถ้าที่เองบางทีก็หาด้วยเหมือนกัน กาที่เองก็เป็นชาวบ้านฐานนี้เหมือนกันเดี๋ยวแบบนี้หุ่นใจก,ก็ก็หาดีเหมือนกันบ,<อ>บางทีเราก็อาจจะว่าเออเห็นปุ๊บขอดูหน่อยแล้วกลับประมาน้ําหนักเพื่อเก็บเป็นข้อมูลเลยว่าแต่ละคนแต่ละปีรวมแล้วยอดแต่ละปีจะเห็ดกับเม็ดบ้านว่าเ<อ>ท่าไหร่ทำสถีติไว้นะครับชาวบ้านมาจํานวนเท่าไหร่การที่เองก็เป็นชาวบ้านฐานนี้เหมือนกันเดี๋ยวแบบนี้หุ่นใจก็ก็หาดีเหมือนกันบางทีเราก็อาจจะว่าเออเห็นปุ๊บ ขอดูหน่อยเราลับประมาณน้ําหนักเพื่อเก็บเป็นข้อมูลเลยวว่าแต่ละคนแต่ละปีรวมแล้วยอดแต่ละปีได้เห็ดกระมวนมกน้อยเท่าไหร่ต้องจดจิ้ไว้นะครับชาวบ้านมาจํานวนเท่าไหร่เก็บได้จำนวนมัน้อยเท่าไหร่แต่ละปีเราพิ่งเรื่องทำปีที่ผ่านมานี่เองอ๋อค่ะพึ่งทำข้ามูลปีที่ผ่านมาเองเพราะว่าเมื่อก่อนนี้เรายังไม่ทำอ๋อค่ะรับทีนี้มาดูสถานีที่สองน้ำย้อยครับที่จริงแล้วบริเวณที่เห็นน้ำตกนั้นไม่ใช่น้ำย้อยนะครับเป็นน้ำตกนะครับ๋อเป็นน้ำตกเหระน้ำตกขนาดเล็ก น้ำตกเนี่ยมันเกิดจากน้ำที่อยู่ข้างบนผืนป่าเนี่ยมันจะดมดสมบูรณ์มากแล้วมันจะซึมซับเอาไว้แล้วก็ค่อยคายตัวน้ำออกมาแล้วก็ไหลมารวมกันเป็นน้ำตกี้อ๋อนี้อันนี้เล็กน้ำตกแต่น้ำย้อยอยู่ข้างในบริเลยดดเดินเลืดินเ้ือาไปบริเวณท่านก็ไปหน๋งเราจะทําเป็นอ่างเก็บเอาไว้เป็นน้ำแร่ชนิดหนึงเหมือนกันสามารถดื่มได้ ดื่มได้เลยแบบโดยไม่ต้องผ่านกระบวนการอะไรเลยใช่ครับมันจะเหมือนน้ำแร่ชนิดหนึ่งเลยโอ้เหรอ๊ะแต่ถ้าช่วงฝนใหม่ๆมันจะอรส้มอ่ารสเปรี้ยวนิดนึงแต่ตนั้นก็คือมันจะมีแร่ธาตุจากในดินผสมมาด้วยแต่พอนานๆไปพบแร่ธาตุเริ่มเกืดอจางไปก็รสชาติจะเริ่มจืดอ๋อค่ะเราตั้งชื่อองนี้ว่าน้ำตาแห่งขุนเขา เพราะว่าป่าแล้วถูกทำลายไปเยอะมากแล้วอ๋อค่ะก็เหมือนว่าเขาก็ร้องร้องไห้อยู่ตอนนี้ครับอ๋อ้ว่าจะทำลายอะไรอางนี้นะมีปามมายมีความหมายแข่งอยู่ครับใช่ครับเดี๋ยวเข้าไปดูน้ำน้ำย้อยไหมครับไปค่ะมาขนาดนี้แล้วมีสใจที่พาทัวร์ตื่นน้ำบริเวณนี้จะใสนะครับดีว่าเด็กเล็กเนี่ยอยากเล่นน้ำต้อนมีน้ำสะอาอันนี้ลดไปเยอะ เขไมล็ Bar กมากครับผมตีเมื่อก่อนที่มนล็กมากอย่างนี้มันเรื่อนต้นนไม่เลืเราก็ไใหมีต้นไม้ขนจัดจอบเเดียวกับเสียงที่จะลึกขึ้นนี่มันค่ไม่ไหวตลางี่เดียวตกตงมันจะมีเะบค่น่าผลพอเขาเดินน้าแล้วนี่จะหมดแล้วครับไม่มีอ่ะอังนเป็น้งเนียเพมมานมาว่าตอนหนูมาเมื่อก่อนเีที่ไม like you know. ่ mm ีเครับ่ะมัน้ค่ะ พี่จะไปหนักเมื่ไหร่พวกก็จะมาแต่บริเวณนี้เราผมลังเตรียมทีโนีค่ะที่นี่มีชาวบ้านหลงผาไหมพี่เคยมีไหมไม่เคยครับโอ้สวัสดีที่หลั่งน้ำไม่เคยไม่เคยเนาะอันนี้น้ำย้อยน้ำย้อยครับโอ้พี่ว่าพี่บอกว่าเป็นเป็นแบบน้ำแร่ดื่มได้เลยเนี่ยเหรอคะครับเนี่ยครับออ๋ดีจัง พราะบางทีชาวบ้านแถวนี้ก็มาทําไร่เลย,เลยขึ้นไปจากตรงน,นี้ได้สองไร่นี้ก็จะเป็นที่ไร่ของชาวบา้านเขาแหละค่ะบางทีเขาก็เอาน้ําเรือมาเพื่อมาเอาน้ำที่น,เออเนีอนนาอุดเลยโอ้เหรอเมื่อก่อนนี้มันจะเป็นนี่เลยทีนี้ว่าตรงน,นี้มันรั่วซึมแล้วค่ะเอออ่างมารองไว้ตรงนี้อ๋อค่ะถ้าชาวชาวบ้านจะมาดื่มก็เอาภาชนะมามาลองดื่มได้เลยใช่ครับเพอรอาะตอนนี้ในอ่างเนี่ยมันค่อนข้างจะไม่จะไม่ไม่สะอาดแล้วล่ะอ๋อค่ะก็จะรองคือหาอะไรมาลองมาเลยแบบนี้ให้มันไหลหยุดลงมาอ๋อค่ะ มีคนเคยดื่มงอเหมือนน้ำแร่ไม่เท่าเล่อ๋อลองไหมลองก็มันไม่มีอะไรมาตัดอ่าใช่ใช่ไม่ได้เตรียมอะไรมาค่ะมันต่องเที่ยวมาผมก็ส่วนใหญ่บางทีบางทีก็ซื้ออะไรขึ้นมาด้วยบางทีก็อือลองกินไหมลองกินไหมค่ะนี่แหละน้ำร้อยอยู่นี่อ๋อมีในเลขมีในเลขครามชาติครับเออนวนต่อ สักมะข่าแดงประดู่ชิงชันเนี่ยเราเป็นป่าสังคมตรงนี้เขาจะมีสัตว์เล็กสัตว์น้อยมาอาศัยอยูเอ่เพื่อจะกินเพื่อจะกินบางทีกินใบของมันบ้างอะไรบ้างอย่างเนี้ยอ๋อก็เลยชื่อว่าเป็นสวรรค์ของสัตว์ป่าใช่ครับปก,กระติกระลอกกระแตเี่ะจะหากินใบกินผลของไม้บ้างอะไรบ้างอ๋อคครับพวกอยูใ่ในป่าเป็นประโยชน์เพราะว่าต้นไม้เนี่ย เมื่อตายแล้วจะล้มลงมาเนี่ยปวกจะไปกินแล้วก็ย่อยสลายให้เป็นปุ๋ยกับพืชตัวอื่นแต่ถ้าเกิดอยู่ตามบ้านคนไม่มีก่อนอยู่บริเวณนี้ตตรงนี้นี่ก็ยังพอมีน้องเดือยที่มาลรองรอยมาสร้างกดนี้ขึ้นมาเป็นปุ๋กแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเริ่มเิมย้ายไปอยู่แล้วเพราะว่าก้อนก็ตรงนี้อาจจะเป็นมีต่อไม้ก็ไ้นมาเนี่ยปวกจะไปกินแล้วก็ย่อยสลายให้เป็นปุ๋ยกับพืชตัวอื่นแต่ถ้าเกิดอยู่ตามบ้านคนไม่มี เอก่อนอยู่บริเวณนี้แต่ตอนนี้ตรงเนี้ยนี่ก็ยังพอมีน้องเหลือที่มันรองรอยมันสร้างโคนขึ้นมาเป็นต่วแบบว่าเดี๋ยวนี้มันเริ่มเริ่มย้ายไปอยู่แล้วเพราะว่าก่อนก็ตรงเนี้ยจะเป็นมีดต่อไม้กินหมดแล้วก็ไปย้ายไปอยู่อีกทั้งเพราว่ามีตัวทักทีเราจะเดินเดินขึ้นสูงไปนิดนึงครับ เรืเ่อเนก็ร้อนร้อนแล้วนะคะเกตว่านะครับถ้าเรามองไปั่งซ้ายมือเนี่ยตรงนี้ผมเนี่ยป่าน,นี้จะทึบหนาแน,น่นขึ้นแต่ป่าที่เดินผ่านมา,าเล้วรียกป่าเบญจพรรณอ๋อค,ค่ะต้นไม้จะบางกว่าไทยสารเจ็าหน้ที่ส่วนใหญ่เนี่ยป่าติบแรงจะมีอยู่บ้างป่าปลายแต่ก็เยอะพอสมควรนะฮะแต่ของเราในที่เนี้มีอยู่ประมาณแค่สิบห้าเปอร์เซ็นต์๋อสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นป่าเบญจพรรณค่ะ อีก50เปอร์เซ็นเป็นป่าอีกชนิดหนึ่งเดี๋ยวจะเรียนโลกข้างหน้าอีกชนิดหนึ่งก็50เปอร์เซ็นที่มีเยอะสุดก็เรียกป่าอะไรค่ะนะครับต้นไม้ต้นใหญ่ก็บอกจะมีสามไม้เด่นๆแต่ก็มีไม้พันธุ์อื่นปนเปย์อยู่ด้วยนะครับมัเล็กไม้น้อยมีก็มีมะข่ามงโกจูแล้วก็กระเทียนค่ะนครับอืมตรงนี้สัตว์ก็จะเยอะเหมือนกันกือสิ่งก็ลอกกระแตเยอะเหมือนกันอ๋อค่ะครับ นะเเราจดิต่ออไปอีกนนิดึงต้นไรเนี่ยมันจะมีผลผลของมันเนี่ยคือพวกนกพวกกาพวกอื่นแล้วก็แต่อมกินแล้วก็เป็นนักปูนป่านักกาแห่งภัต้นไซโดยทั่วไปปกติมันจะมีล่าอากาศเมื่อล่าอากาศถึงพื้นดินแล้วเนี่ยมันจะดูดน้ําเลี้ยงทําให้ต้นขยายใหญ่ขึ้นต้นไม้ข้าง ระโอบกอดตรมนั้นตายหมดแล้วเลยกนักข่ายอย่างไทยนะครับทีนี้ต้นไทรตรงน,นี้ร่างกายมันเพราะว่ามันอยู่ในที่สูงเลยแล้วมันอยู่ไกลจากน้แต<ห>ู่่ถก็อยู่ใกล้น้ําเนี่ยมันจะมีรากากาศมากขึ้น<ห>ในพื้นที่ข้างล่างเรามีต้นไทรอยู่ต้นหนึ่งแต่อยู่บรตัวเลเนหนือน้ำตกขึ้นไปห่ะมันจะเป็นต้นไทรรากากาศเยอะมากแล้วก็โอบกอดก้อนหินี้มืนก้อน,ห,อนหินอยู่ใกล้บ้านคนไม่ดี<ห>แต่ถ้าดีอยู่ในสร้างขึ้นระหับทางแล้ว เกิดดีเหมือนบทที่ลิขิยาเคยเห็นในรูปของพี่ก็เคยเห็นนะครับ้ครับนั่นแหละมันจะเปทำทำการบวกได้ง่ายครับแล้คกุหลาก็คือจะเจาะอยู่ด้วยคนแต่ทีนี้เราหมายถึงต้นกาฝากต้นกาฝากเนี่ยเมื่อไปอยู่ต้นมาต้นไหนปุ๊บมันก็จะเอารากชอนชัยไปหาตูดน้ำเลี้ยงต้นต้นมาต้นนั้นเพื่อจะเลี้ยงตัวเองครับนะครับเล้เรียกว่าดักกุหลารียบเทียบให้เหมือนกับต้นกาฝากนั่นเองครับ เราจะเห็นต้นกาฝากอยู่ก็คือใบเป็นรูปหัวใจอย่างนั้านนู้นถึงสูงมากเลยนู่นอยู่สูงมากค่ะอุ้ยเดี๋ยวแป๊บเดียวนี้สถานีที่แปดละอีกสี่สถานีต้นกล้วยไม้ใช่กาฝากหรือไม่น่าจะใช่นะเพราะมันเกาะไม้ที่ก้อยที่คนน่าจะใช่ไม่ใช่เหรอไม่ใช่ครับมันแก้ไปอาศัยอยู่เฉยไม้อิงอาศัย รับเป็นไม้แค่อาศัยเฉยๆแต่ว่ามันอาศัยน้ําจากอากาศจากหมอกแากน้ำฝนหรือเราลดน้าแล้วทำไมต้นกระบันมันดูดมันเป็นไม้ที่ดูรากดีครับเมื่อก่อนเดินทีตรงทีตรงเนี้ยมันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะพวกเจ้ที่เนี่ยมาปรับพื้นที่แล้วก็ทาเป็นเอาไม้มาสั้างเป็นบันไดให้ลงเพื่อเรียบง่ายเมื่อก่อนนี้ต้อง่างนี้เลยครับเนี่ย เพื่อท่องเที่ยวจะได้เดินสบายๆเนาะยต้งใช่ครับี้ตอบเระใัต้นบุกบุกก็เป็นก็เป็นวไนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับ ต้องเจอโอ้กับมาแล้วาหลวงรามลื่นเลิ้งกระดองว่าตรงนี้คือลื่นเริมมียังไงพี่ความหมายฝาหลวงฝานะครับคือลานานเนี่ยแปลว่าหลวงคือหลวงราชการ ลื่นเลยก็คือหมายถึงว่าเมื่อก่อนเนี้ยเดิมทีสมัยเมื่อปีหน,นึ่งหกหกเก้านักสานก็หนีเราก็จะมาพักกันตรงน,นี้ก็จะมีการที่คนซื้อ้องน้ำเต็มเขาตรงนี้ครับเนี่ยแค่ได้บอลลื่นเลงฝางดูกรเล่นแล้วก็มีประวัติว่าตรงนี้เคยเป็นที่ใช้กษาจาิตศิลป์มาสมายัสมยสมัยแรกก็คืออำเภอกระนวลนวนเป็นวุ้นที่สมีมพู พุทธาไมพค่อยดีเออบางต้นตอนนี้มันอากาศร้อนเริ่มมีดอกเออเหรอมันจะออกอากาศร้อนเหรอพี่นี่นนีี่่ดอกเขาบอกว่าหอมหอมดอกนู่แก้เบื่อเห็ดมันเหมือนต้นคดทธอะไรนะดอกคล้ายๆกันหอมไหมตอนนี้มันเริ่มเหี่ยวละโควิดหรือเปล่าไม่ได้กินเลยได้ยู่อ่อนๆได้กินอ่อนๆค่ะเพื่อนๆคล้ายๆดอกพุทธอ่ะ ดอกพุดบ้านเราแต่ว่าไม่ฉุนขนาดนั้นครับหรือจมูกเราเป็นโควิดสอรคุณทางยามันก็มีอยู่เวลาใครเมาเห็นมาแล้วเอาเนี่ยเอาลำต้นไปต้มอ๋อค่ะแก้ปิดเมาอ๋อครับนี่มีประโยชน์นะเพื่อนเพื่อนพอดอกม็มมีีผลผลทานได้ไหมพี่ไม่เคยทานไม่เคยทานนี่ผลของมันปกติช่วงนี้มันจะออกจะดอกครับ พอช่วงน้าแรงใบจะเริ่มหล่นลำต้นจะเริ่มเปลี่ยนสี<ม>แลว้วก็ดอกจะเริ่มออกมจกมันเดิอมมีนาำใสัก็ก็จะส